สวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องเนาะ มื้อนี้ตาหมึกได้ทำการสูบปลาเด้อพี่น้องเด้อ โคกหนองนานี่พี่น้อง มื้อนี้จะสูบบ่อที่สามพี่น้องนี่ จับปลาไปขาย อย่างน้อยดิพี่น้องเขากำลังสิสั่งปลาเข็งปลาคอพี่น้อง สูบใกล้จะบกแล้วพี่น้องนี่น้ำบ่หลายดอก เพราะว่ามันเป็น เลี้ยงปลาในนาเขาเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะนี่หม่องที่เลี้ยงอยู่จั่งซี้พี่น้องเนาะ วันนี้ได้ทำการ สูบปลาจับปลาขายให้ลูกค้าก่อนพี่น้อง เหลืออีกสองบ่อ สามสี่บ่อเด้อพี่น้องเด้อฝั่งทางพุ่นนำฝั่งนี้จะอยู่สองบ่ออยู่ ที่การเฮ็ดโคกหนองนาของตาหมึกก็ได้สวนผสมผสานนะพี่น้องเนาะ วันนี้จะได้ทำการ จับปลา พี่น้องนี่กบพี่น้อง ปลาคอน้อยหลายพี่น้องตัวตัวใหญ่มันจะตายพี่น้อง จะเลี้ยงแบบธรรมชาติเด้อพี่น้องปลานี่ เราบ่ได้เน้นอาหารเพราะว่ามันหากิน เองตามไร่นานี่พี่น้อง นี่ตัวมันน้อยพี่น้อง โอ้มันใหญ่โดดขึ้นแล้วพุ่นพี่น้องเห็นไหมพุ่น โอ้ ปลาคอ พี่น้องปลาคอเลี้ยงแบบธรรมชาติพี่น้อง นี่ปลาที่ มันโดดขึ้นมา ในโคกนั่นพี่น้อง ไปจับก่อน อู้พี่พี่น้องเนี่ย เอ้ยจับยากเลยพี่น้อง ว้ายจับปลาเนี่ย ได้แล้วพี่น้องตัวหนึ่งปลาคอแบบ ธรรมชาติเด้อ น้ำสูบ ใกล้จะบกแล้วพี่น้องโอ้ย พูดกระโดดขึ้นไปพุ่นพี่น้องเอ้ย ว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่เบิ่งพี่น้องมันจะมีจักตัวเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงปลาแบบธรรมชาติเลย กบก็มีพี่น้องกบ ตัวน้อยมันน้อยหลายตัวอยู่พี่น้อง อืม จับปลา เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ